พระโยคาวจรผู้หนึ่งย่อมรวบรวมเอากรรมสิบสองอย่างนี้เข้าไว้ในกรรมวัฏนะบวกกับกิเลสวัฏเนี่ยนะทำการกำหนดปัจจัยของนามรูปด้วยสามารถแห่งกรรมวัฏและวิปากวัฏอย่างนี้ พระโยคาวจรผู้นั้นครั้นเห็นความเป็นไปตามปัจจัยแห่งนามรูปด้วยสามารถแห่งกรรมวัฏและวิปากวัฏอย่างนี้แล้ว ย่อมพิจารณาเห็นว่า นามรูปนี้ในปัจจุบันกาลย่อมเป็นไปตามปัจจัยด้วยสามารถแห่งกรรมวัฏและวิปากวัฏฉันใด แม้ในอดีตกาลนามรูปทั้งหลายก็เป็นไปแล้วตามปัจจัยด้วยสามารถแห่งกรรมวัฏและวิปากวัฏฉันนั้น แม้ในอนาคตกาลก็นามรูปก็จักเป็นไปตามปัจจัยด้วยสามารถแห่งกรรมวัฏและวิปากวัฏฉันนั้นกรรมและวิบากของกรรมกรรมวัฏและวิปากวัฏ ความเป็นไปของกรรมและความเป็นไปของวิบากความสืบต่อของกรรมและความสืบต่อของวิบาก การกระทำและผลของการกระทำย่อมเป็นไปอยู่อย่างนี้ วิบากทั้งหลายย่อมเป็นไปเพราะกรรม วิบากมีกรรมเป็นเหตุเกิด ภพใหม่ย่อมมีเพราะกรรมโลกเป็นไปอยู่อย่างนี้ก็คือโลกย่อมเป็นไปตามกรรมใช่ไหมกรรมมุนาวัตตีโลโกนะถ้าสรุปย่อลงมาก็เหลือเท่านี้ทุกวันนี้ก็เหลือได้แต่คำนี้ใช่ไหมแต่คำอธิบายรายละเอียดเรื่องกรรมลืมหมดแล้ว คือคือไม่รู้แล้วนะก็เหลือได้แต่คำนี้นะเพราะไปที่ไหนพอบอกกรรมมุนาวัตตีโลโกลึกซึ้งมากนะเก่งเก่งอ้างบาลีได้อย่างเงี้ย ที่ไหนได้อธิบายไม่ได้สักอย่าง อันนี้คือบทสรุปนะบทสรุป เมื่อพระโยคาวจรนั้นพิจารณาเห็นอยู่อย่างนี้วิจิกิจฉาสิบหกอย่างนั้นใดที่พระองค์ตรัสปรารภส่วนเบื้องต้น เป็นต้นโดยนัยยะว่าในอดีตกาลเราเคยมีหรือหนอเป็นต้นวิจิกิจฉาทั้งหมดนั้นจะถูกละไป เพียงแต่นามรูปที่เป็นไปในกามภพรูปภพอรูปภพเป็นไปในกำเนิดคือเกิดในครรภ์เกิดในไข่เกิดในเท่าไข่และอุปปาติกะเกิดในคติคือนรกเดรัจฉานเปติวิสัยมนุษย์และเทวดาเกิดในวิญญาณทิฏฐิเจ็ดมีปฏิสนธิจิตต่างกันเป็นต้นและในนิวาสคือสัตตวาสเก้าทั้งปวง ด้วยอำนาจความสัมพันธ์กันแห่งเหตุและผลเท่านั้นย่อมปรากฏ มีแต่การเชื่อมโยงกันเป็นระบบเครือข่ายเนี่ยนะเชื่อมโยงกรรมให้มีวิบากเชื่อมวิบากเพื่อทำกรรมทำกรรมใหม่ก็จะได้มีวิบากต่อไปเหตุผลแห่งวัฏฏะก็เป็นไปอย่างนี้ พระโยคาวจรนั้นย่อมไม่เล็งเห็นผู้ทำที่นอกเหนือไปจากเหตุคือกรรมไม่เล็งเห็นผู้เสวยวิบากที่นอกเหนือไปจากความเป็นไปของวิบากผู้ทำก็คือตัวกรรมนั่นแหละผู้เสวยก็คือตัววิบากนั่นแหละ ก็นามและรูปย่อมเป็นอันเธอเห็นอย่างดีแล้วด้วยปัญญาอันชอบ ว่าเมื่อมีเหตุบัณฑิตทั้งหลายกล่าวถึงโดยความเป็นเพียงโวหารสมัญญาว่าผู้ทำ เมื่อมีความเป็นไปของวิบากบัณฑิตทั้งหลายจึงกล่าวถึงโดยความเป็นเพียงสมัญญาโวหารว่าผู้เสวยแต่คำว่าผู้ทำไม่มีอยู่โดยปรมัตถ์แต่กรรมนี่มีอยู่ ผู้เสวยไม่มีอยู่โดยปรมัตถ์แต่วิบากมีอยู่เพราะฉะนั้นก็เรียกว่าทำกรรมเนี่ยก็โดยโวหารว่าผู้ทำถ้ากรรมมีอยู่ก็เรียกว่าโวหารว่าผู้ทำวิบากมีอยู่ก็โดยโวหารว่าผู้เสวย การกล่าวถึงกรรมกล่าวถึงผลของกรรม กรรมในฐานะเป็นเหตุผลของกรรมเนี่ยนะที่เรียกว่าวิบากวิบากก็คือผลของเหตุ แต่เป็นผลของกรรมปัจจัย ความรู้ทางพระพุทธศาสนาคือความรู้ในเรื่องของปัจจัย ความรู้ในเรื่องของปัจจัยนั้น ท่านถือว่าแบ่งออกเป็นตัวปัจจัยนี้แบ่งลักษณะสองสัจจะ คือปัจจัยตัวแรกคือสมุทัยสัจจะ เป็นปัจจัยแห่งกองทุกข์ทั้งมวล ปัจจัยอย่างที่สองก็คือปัจจัยที่ทำให้แทงตลอดนิโรธสัจจะ ปัจจัยอันนั้นก็คือ อริยมรรค ในบรรดาปัจจัยสองอย่างนั้นปัจจัยแห่งวัฏฏะเป็นปัจจัยที่จะต้องปฏิบัติเพื่อการ ละเพื่อการทำลาย ส่วนปัจจัยที่จะทำให้รู้แจ้งแทงตลอดอริยสัจเป็นปัจจัยที่ต้อง ต้องเจริญต้องอบรมต้องทำให้มากต้องทำให้มีขึ้น เพราะว่าถ้าหากว่าปัจจัยแห่งอริยมรรคไม่เกิดไม่เจริญไม่มีขึ้นท่านถือว่าเป็นความเสื่อม ในพระศาสนานี้ในคำสอนของพระพุทธเจ้า นี่ตอนที่เรากำลังกล่าวอยู่นี้ชื่อว่ากล่าวปัจจัยแห่งทุกขสัจจะนะนะกล่าวถึงปัจจัยแห่งกองทุกข์ ตัวทุกขสัจจะนั้นถ้านับหนึ่งก็คือทุกขสัจจะคือกองทุกข์ทุกข์ก็อย่างที่เราเคยได้ยินว่าทุกข์มาจากทุกขังใช่ไหมทุกข์แปลว่า ไม่ดีขังแปลว่าเหมือนอากาศทุกขังก็คือแปลว่าไม่ดีด้วยแล้วก็เหมือนอากาศคือว่างเปล่า ประดุจอาการที่วิปริตแปรปรวนเสร็จแล้วก็ ว่างเปล่า ปัจจัยแห่งทุกข์อันนั้นตัวปัจจัยหลักๆที่ทำให้เกิดทุกข์เนี่ยนะก็คือ อวิชชาตัณหา กรรม ถ้าปัจจัยแห่งรูปธรรมทั้งหลายก็คือ อาหาร ถ้าปัจจัยของนามธรรมทั้งหลายล่ะ ก็คือผัสสะหรือนามรูปเนี่ยนะสิ่งเหล่านี้ก็เป็นปัจจัยแห่งรูปธรรมและนามธรรม รูปธรรมเหล่านี้เป็นคำพูดแบบย่อ นามธรรมก็เป็นคำพูดแบบย่อคำย่อนี้เอาไว้กล่าวกับใคร ผู้มีปัญญาเนี่ยนะ ผู้มีปัญญาผู้ที่สั่งสมบุญไว้มาก เขาฟังแต่เพียงคำว่านามรูปเขาก็สังเวช สลดใจว่าที่เราถือว่าเราว่าเป็นของเราแท้ที่จริงแล้วก็คือ นามและรูป คือเขาฟังออกคำว่ารูปแปลว่าอะไร แปลว่าเสื่อมสิ้นสลายไปเขาฟังเข้าใจเลยไม่ไม่ต้องให้อัตถะเนี่ยนะเขาฟังแล้วรู้เรื่องเลยว่ารูปคือเสื่อมสิ้นสลายไปนามธรรมชาติที่น้อมไปรู้อารมณ์ เนี่ยนะธรรมเหล่านี้มีเหตุเป็นแดนเกิด ถ้าเหตุดับผลก็ดับอย่างเงี้ย คือเขาฟังปั๊บเขาเข้าใจเลยแล้วก็สามารถเอาไปปฏิบัติได้เลยว่า นามรูปเหล่านี้นี่แหละคือภูมิให้เกิดปัญญาหมายความว่าผู้ที่จะเจริญปัญญา ต้องไปวินิจฉัยไปวิจัยไปใคร่ครวญไปพิจารณา นามรูปเหล่านั้นนั่นแหละ ส่วนผู้มีปัญญาน้อยทั้งหลายก็ต้องขยายเพิ่มว่า นามรูปเนี่ยคือขันธ์ห้านะ ประกอบไปด้วยรูปเวทนาสัญญาสังขารและ วิญญาณ ก็ขยายว่ารูปคืออะไรคือภูตรูปและอุปาทายรูปเวทนามีสามสัญญามีหกสังขารมีหกวิญญาณก็มีหกอย่างเงี้ย การแสดงตามขันธ์ห้าก็ถือว่าผู้ใดฟังก็ถือว่าเป็นผู้มีปัญญามาก ผู้มีปัญญามากจำแนกรูปเป็นหนึ่งจำแนกนามเป็น สี่ประการ ส่วนผู้มีปัญญาน้อยไปกว่านั้นอีกก็ต้องแสดงแบบอายตนะให้ขยายเพิ่ม มีตามีรูปมีหูมีเสียงมีจมูกมีกลิ่นมีลิ้นมีรสเนี่ยนะซึ่งแต่ละอย่างก็เป็นบ่อกเกิดของจิตและเจตสิกมีกายมีโพธพะและมีใจธรรมารมณ์ธรรมะคือสิ่งที่เกิดร่วมกับเจตสิกทั้งหลายธรรมายตนะนั้นคือสิ่งที่เกิดร่วมกับเจตสิกทั้งหลาย ผู้ที่ได้รับคำสอนเกี่ยวกับเรื่องอายตนะนั้นผู้นี้เป็นผู้ที่กำหนดรูปโดยมาก กำหนดรูปโดยมากถ้ากำหนดรูปโดยมากก็จะเห็นนามที่เกิดตามทวารนั้นๆส่วนผู้มีปัญญาน้อยไปกว่านั้นอีกนะน้อยกว่านั้นนะนะ จะต้องแสดงแบบพิสดาร กระจายออกให้เห็นเลยนะจักขุธาตุรูปธาตุจักขุวิญญาณธาตุโสตธาตุสัทธธาตุโสตวิญญาณธาตุ ทวารจมูกอีกก็ฆานธาตุคันธธาตุ ฆานวิญญาณธาตุชิวหาธาตุรสธาตุชิวหาวิญญาณธาตุกายธาตุโพธพธาตุกายวิญญาณธาตุมโนธาตุธรรมธาตุและ มโนวิญญาณธาตุมันปัญญาไม่มากนักก็ต้องกระจายให้มากที่สุดเท่าที่จะ กระจายได้ ผู้ที่มีปัญญาน้อยกว่านั้นอีกนะ น้อยกว่าที่กล่าวไปแล้วนี่มีอีกไหม มี พิจารณาปฐวีธาตุนั่นแหละอย่างเดียวเป็นยี่สิบ พิจารณาอาโปธาตุอย่างเดียวนั่นแหละเป็นสิบสองพิจารณาเตโชธาตุเป็นสี่พิจารณาวายโยธาตุว่าเป็นหก แล้วก็พิจารณากระจายสิ่งเหล่านี้ไปทีนี้ถ้าปัญญาน้อยไปกว่านั้นอีกทำไง พิจารณาผมนั่นแหละโดยเป็นธาตุสี่ ผมขนเล็บแต่ละอย่างเนี่ยคูณธาตุสี่ลงไปทุกเรื่อง เพราะว่าในผมเองก็มีปฐวีอาโปเตโชและวายโย ขนก็มีปฐวีอาโปเตโชและวายโย เล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกเยื่อในกระดูกไตเป็นต้นก็แต่ละอย่างก็มีปฐวีอาโปเตโชและวายโย ทีนี้การที่จะวิจัยให้ละเอียดลึกซึ้งไปกว่านั้นเนี่ยปฐวีในเส้นผม อาโปเตโชวายโยในเส้นผมก็แบ่งว่า ส่วนหนึ่งเกิดจากกรรมนะส่วนหนึ่งเกิดจากจิต คือปฐวีอาโปเตโชวายโยส่วนหนึ่งเกิดจากกรรมปฐวีอาโปเตโชวายโยส่วนหนึ่งเกิดจากจิตปฐวีอาโปเตโชวายโยส่วนหนึ่งเกิดจากอุตุ ปฐวีอาโปเตโชวายโยส่วนหนึ่งเกิดจาก อาหารปฐวีเป็นต้นเหล่านั้นก็ต้องมีสีมีกลิ่นมีรสและโอชาถ้าเกิดจากกรรมมีชีวิตเกิดร่วมด้วย ชีวิตที่เกิดร่วมด้วยกับภาวะรูปบ้างกับกายะบ้าง ทีนี้ถามว่าที่รากของผมที่ประกอบด้วยรูปสี่สิบสี่รูปดังกล่าวไป สองกลุ่มคือกายทัศกะกับภาวะทัศกะอันนั้นเป็นผลของกรรม กรรมไหนกรรมที่มันให้ผลก็บางอย่างเป็น ทิฏฐธรรมให้ผลเป็นสิ่งเหล่านี้ได้ไหม ได้แต่เป็นปัจจัยอุปถัมภ์เป็นต้นเนี่ยนะ แล้วอุปชาเวทนียกรรมทำให้ผมเกิดได้ไหม ได้อปราประเวทนียกรรมทำให้ผมเกิดได้ไหมผมที่เกิดขึ้นที่เป็นกรรมชรูปเกิดด้วยชนกกรรม กรรมบางส่วนมาอุปถัมภกกรรมบางส่วนมา อุปปีฬกกรรมบางส่วนมาทำลายเลยเนี่ยนะร่วงหมดเลยอย่างเงี้ยนะก็เป็นอุปฆาตกรรมไป ดังการพิจารณากรรมสิบสองเหล่านี้ก็ต้อง ปัจจยุบันผลผลคือผม แล้วเอากรรมสิบสองมาพิจารณา ผลคือขนวิบากเนี่ยนะตัวที่ผลของกรรมเนี่ยคือขนก็เอากรรมมาพิจารณาลง เล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกเยื่อในกระดูกหัวใจไตเป็นต้นเนี่ยนะแต่ละส่วนก็ไปยกเอากรรมทั้งที่เป็นทิฏฐธรรมเวชนียกรรมอุปชาเวทนียกรรมอปราประเวชนียกรรม เมื่อเข้าใจอย่างนี้ก็จะรู้ว่าในเส้นผมเนี่ยนะมีกรรมอยู่ด้วยไหม ในเส้นผมเนี่ยเป็นแต่รูปธรรมรูปทั้งหลายเหล่านี้ ไม่มีกรรมอยู่ในนั้นเลย เพราะกรรมนั้นคืออดีตเหตุที่ดับไปแล้ว อดีตเหตุที่สิ้นไปแล้วหมดไปแล้ว ถามว่ามีผู้ใดเสวยกรรมเสวยผลกรรมอยู่ที่เส้นผมไหม ไม่มี แล้วกรรมที่ดับไปแล้วมีผู้ทำกรรมไหม ไม่มีกรรมมีอยู่จริง ผลของกรรมเหล่านี้ก็มีอยู่จริง แต่ขณะที่กรรมเกิด เช่นยกตัวอย่างว่าวจีกรรมเจตนาตัวนี้เป็นเหตุให้เกิดผมเนี่ยนะ ในขณะที่เจตนาเกิดขึ้นมีใครอยู่ในเจตนาไหม ไม่มีเพราะฉะนั้นตอนทำกรรมก็ว่างจาก ผู้ทำ ผลออกมาคือกรรมมชรูปก็ไม่มีผู้เสวยอยู่ในนั้น นะนะ ทีนี้ ฎีกาท่านว่าไงนะ ฎีกาฟังแล้วก็เจ็บๆคันๆอยู่เหมือนกันท่านบอกว่า แม้คนโง่ทั้งหลายเมื่อพูดว่า ผู้สร้างและผู้เสวยดังนี้ ย่อมพูดแต่เพียงบัญญัติเท่านั้น โดยอรรถความหมายโดยแท้ถึงอย่างนั้นคนโง่เหล่านั้นก็ย่อมพูดไปด้วยอำนาจความยึดมั่นอย่างผิดๆเพราะเหตุนั้นคำของคนโง่นั้นไม่เป็นประมาณ คือคนโง่ถือว่าผู้ทำกรรมมีอยู่ ผู้เสวยผลของกรรมมีอยู่ดีไม่ดีอ่ะคนโง่เขาถือว่ามีผู้หนึ่งนะที่ไม่ใช่ว่าโดยแบบกรรมสกตานะมีผู้หนึ่งเป็นผู้ทำกรรมอันนั้นมา ผู้ทำกรรมบันดาลอย่างนั้น เรานี่แหละคือผู้รับผลของกรรมอันนั้น ก็เลยมีผู้ทำและมีผู้รับใช่ไหม งั้นคนโง่นั้นจะกล่าวเช่นนั้นว่ามีผู้ทำและมีผู้รับดีไม่ดีก็ไปโยนให้พรหมเป็นผู้ทำให้เราบ้าง โยนให้พระอิศวรเป็นผู้ทำให้เราบ้างเรานี่แหละคือผม ผมนี่แหละคือเรานั่นคือโลกของคนพาลทั้งหลาย ผู้ไม่ได้กำหนดรู้สิ่งที่ควรกำหนดรู้เหล่านี้ นั้นคนพาลทั้งหลายจึงสำคัญผิดว่า เรานี่คือผู้เสวยผลแห่งกรรม ใครเนาะทำกรรมเหล่านี้ที่ไม่ดีให้เรา หรือผู้ใดเนาะทำให้เราได้เสวยผลแห่งกรรมที่ดีๆก็เลยไปถามหาอย่างนี้ใช่ไหม โลกนี้มีเยอะนะ ใครนะช่างทำกรรมที่ไม่ดีให้เราเลยอย่างเงี้ยนะ ก็อันนี้คือวิจารณญาณในเรื่องกรรมนี้วิบัติ คือเข้าใจผิดพลาด เพราะฉะนั้นตามหลักของคำสอนพระองค์ตรัสว่า เมื่อกรรมมีอยู่เมื่อเหตุมีอยู่คือเจตนาในอดีต วิเคราะห์ให้ออกนะว่าเจตนานี้เกิดด้วยยังไงเช่นเจตนาทั้งหลายเกิดในชวนะใช่ไหม เจตนาที่เกิดในชวนะที่เป็นกรรมที่เป็นต้นเหตุแล้วชวนะมันเกิดได้ยังไง หลักง่ายๆก็คืออาศัยวัตถุทวารวิญญาณและอารมณ์นะวัตถุด้วยทวารด้วยวิญญาณด้วยอารมณ์ด้วย เจตนานั้นจึงเกิดได้เจตนานั้นเมื่อทำกิจชักชวนกระตุ้นเตือนชักชวนสัมปยุตธรรมรับอารมณ์ ทำกิจจัดแจง ตอนแรกก็เป็นสหชาตกรรมเกิดขึ้นขณะนั้น กรรมเหล่านั้นเมื่อดับไป เมื่อได้ปัจจัยอื่นๆพร้อม กรรมเหล่านี้จึงให้ผลได้นะกรรมเหล่านี้จึงให้ผลได้ พันกรรมเหล่านั้นที่ดับไปแล้วเนี่ยนะเป็นปัจจัยแก่รูปทั้งหลายที่เกิดขึ้นในภายหลังเพราะฉะนั้นกรรมชรูปทั้งหลายเหล่านี้เนี่ยมีกรรมเป็นปัจจัยกรรมตัวนั้นคือนามธรรมนามธรรมเหล่านั้นคือเจตนาที่ดับไปแล้ว ดับเมื่อไหร่ โดยมากก็กรรมในชาติที่แล้ว แล้วแค่ไหนบอกแล้วสองชาติบ้างแล้วสามชาติบ้างสี่ชาติบ้างหรือแล้วทำไว้แล้วเมื่อแสนกัปที่แล้วบ้าง ผลเหล่านี้จึงเกิดขึ้นทีนี้มีผมขึ้นมาเนี่ยนะผมเนี่ยเป็นเวทีแห่งการทำกรรมอย่างมากเลยใช่ไหม ทำกรรมที่เส้นผมนี่ทำกันจริงๆอย่างที่เมื่อวานกล่าวถึงว่าเป็นเวทีแห่งวจีกรรมมาก กายกรรมก็ไม่เบามโนกรรมก็ยิ่ง มากนั้นเป็นทั้งทวารวัตถุอารมณ์ของเจตนากรรมในปัจจุบันเพราะเจตนากรรมในปัจจุบันก็เป็นเหตุให้มี มีอะไรต่อไปก็มีผมต่อไปในอนาคตเนี่ยนะมีผมต่อไปในอนาคตเพราะฉะนั้นการมีผมซึ่งเป็นผลของกรรม เพื่อเชื่อมให้มีอะไรต่อไป ให้มีผมต่อไป เพราะฉะนั้นเราทั้งหลายมีผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกเยื่อในกระดูกไตเป็นต้นเนี่ยสิ่งเหล่านี้ซึ่งเกิดจากกรรมอันนี้นี่ จิตตชรูปอุตุชรูปอาหารชรูปละไว้ในฐานที่เข้าใจกันเรามาพูดเฉพาะกรรมชรูปที่มีอยู่ในผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกเยื่อในกระดูกเป็นต้น ผลของกรรมเหล่านี้เป็นที่ตั้งแห่งการทำกรรมใหม่ ทำไมจึงเป็นที่ตั้งแห่งการทำกรรมใหม่ล่ะ เพราะในผมขนเล็บเป็นต้นเนี่ยมีกายปสาทะอยู่ด้วย กายปสาทะเหล่านั้นเนี่ยมีชื่อว่ากายวัตถุเป็นที่อาศัยเกิดแห่ง กายวิญญาณในขณะเดียวกันก็เป็นกายทวารแห่ง กายทวารวิถีจิตนะเป็นกายทวารให้เกิดกายทวารวิถีจิตทีนี้เมื่อเกิดกายทวารตามที่นั้นๆเป็นอุปนิสัยที่มีกำลังมากต่อชวนะจิตทั้งหลาย คิดดูง่ายๆปวดฟันแล้วนั่งเฉยอย่างนี้หรือเปล่า ไม่จัดแจงด้วยกายกรรมบ้างวจีกรรมบ้างมโนกรรมบ้างเพราะว่ากายวิญญาณที่เกิดขึ้นโดยอาศัย กายเหล่านั้นเป็นอุปนิสัยให้ มโนทวารเนี่ยทำกิจทั้งกายกรรมวจีกรรมและมโนกรรมเพราะสิ่งเหล่านี้เป็นฐานให้ทำกรรมต่างๆอีกตั้งหลายกรรม เป็นอุปนิสัยให้ทำกรรมเพราะการมีผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเป็นต้นที่เป็นกายทวาร ในนี้ในแง่กายะนะและยังในแง่ภาวะรูปอีกล่ะ เพราะยังมีภาวะรูปอีกฉะนั้นกายปสาทะกายทัศกะกลาบภาวะทัศกะกลาบถือว่าเป็นปัจจัยที่สำคัญแห่งกายกรรมวจีกรรมและ มโนกรรม โดยเฉพาะภาวะรูปทั้งหลายใช่ไหมภาวะรูปคือความเป็นหญิงภาวะรูปคือความเป็นชายเนี่ยผมเหล่านี้ก็เป็นที่ตั้งแห่งการทำกรรมที่วิจิตแตกต่างกันออกไปก็เลยอาศัยสิ่งเหล่านี้ทำกรรมใหม่ๆขึ้น ทีนี้กรรมเหล่านี้เนี่ยนะในหน้า ห้าสิบหกจึงกล่าวว่า ผู้ทำกรรมและผู้เสวยวิบากหามีไม่ ผู้ทำกรรมก็ไม่มีผู้เสวยผลของกรรมก็ไม่มี แต่แปลว่ากรรมมีอยู่ผลแห่งกรรมมีอยู่ ธรรมะล้วนๆย่อมเป็นไปความเห็นอันมีประการดังกล่าวมานี้นี้เป็นสัมมาทัศนะเป็นความเห็นชอบเป็นความเห็นที่ถูกต้องว่ากรรมนะไม่มีผู้ทำกรรมแต่เจตนากรรมมีอยู่ ผลของกรรมไม่มีผู้เสวยแต่ผลแห่งกรรมมีอยู่ ถ้าใครมีปัญญาอย่างนี้เรียกว่าเห็นถูกต้องแล้วเห็นถูกต้องแล้วเพราะว่าธรรมะเหล่านี้ปราศจากสัตว์ ปราศจากชีวะปราศจากบุคคลตัวตนอัตตาเป็นต้นเนี่ยไม่มี เมื่อกรรมและวิบากพร้อมทั้งเหตุเป็นไปอยู่อย่างนี้ย่อมไม่ปรากฏเบื้องต้นและเบื้องปลาย